Hello everyone นะครับ วันนี้พบกับคุณครู Teacher Duck ในช่องครู Duck สอนอิงนะครับ วันนี้พบกับคุณครู Teacher Duck ในรายวิชาภาษาอังกฤษอีกเช่นเคยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณครูสอนในเรื่องของคำ adjective นะครับไปย้อนดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนในเรื่องของ possessive adjective possessive adjective ก็คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับ มีทั้งหมด 7 คำด้วยกันนะครับ มีทั้งหมด 7 คำด้วยกันนะครับ possessive adjective คำนี้นะครับจะแตกต่างกับ subject pronoun นะครับ subject pronoun คืออะไรก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานนั่นเองคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานได้แก่ I you we they he she it นะครับ I you we they he she it นั่นคือ subject pronoun หรือว่าคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานนั่นเองนะครับมาต่อกันนะครับสำหรับ possessive adjective หรือว่าคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรามารู้กันนะครับ1นะครับคำว่า my นะครับ my นะครับคำที่1นะครับก็คือคำว่า my นะครับ my แปลว่าของฉันนะครับ my แปลว่าของฉันแสดงความเป็นเจ้าของอย่างเช่น ตัวอย่างประโยค my shirt สมมติว่าตัวนี้เป็น shirt นะครับ my shirt is green นะครับคุณ teacher Duck ใส่เสื้อสี green พอดีสีเขียวนะครับ ก็คือเสื้อของฉันสีเขียวนั่นเองนะครับ แสดงความเป็นเจ้าของนะคำต่อไปนะครับคำต่อไปก็คือคำว่า your ดูปาก teacher นะครับ your your นะครับ ตัว r ต้องห่อลิ้นด้วยนะครับ your นะครับ your แปลว่าของคุณหรือว่าของพวกคุณนั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น your car is new your car is new นะครับ ก็คือรถของคุณใหม่จังนะครับรถของคุณใหม่จังเลยนะครับนี่คือคำว่า your นะครับคำต่อไปนะครับคำว่า our Our นะครับคำว่า our แปลว่าของพวกเรานะครับ ของพวกเรานะครับ our ตัวอย่างประโยคอย่างเช่นคำว่าประโยคว่านะครับ Our dog is noisy. Our dog is noisy หมายถึงสุนัขของเราเสียงดังนะครับ สุนัขของเราเสียงดัง Our dog is noisy นะครับ โอเคนะครับคำว่า our ผ่านไปคำต่อไปคำว่า their their นะครับ th แลบลิ้นออกมานิดนึง their นะครับ their นะครับ their their เสียงท้าย r นะครับ ก็ต้องออกเสียง r นะครับ their นะครับ แปลว่าของพวกเขานะครับ ของพวกเขา ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น Their plane is slow. Their plane is slow นะครับ Their plane is slow ก็คือแปลว่า เครื่องบินของเขานะครับ ช้านะครับ เครื่องบินของเขาช้านะครับคำต่อไปเลยนะครับคำว่า his his นะครับ his his คำนี้แปลว่าของเขาผู้ชาย ที่แปลว่าของเขาย่อๆคือของเขา แต่เป็นของเขาผู้ชาย h I s his นะครับแปลว่าของเขาผู้ชาย ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น His pillow is soft นะครับ His pillow is soft นะครับ แปลว่า หมอนใบนี้หมอนของเขาเนี่ยนุ่มนะครับ หมอนเขานุ่มนั่นเองนะครับคำต่อไปเลยนะคะนักเรียนคำว่า her her teacher เคยบอกแล้วนะครับ ตัว r ต้องออกเสียงให้ชัดเจนนะครับ ก็คือห่อลิ้นนะ her นะครับ her ก็คือแปลว่าเมื่อกี้ของเขาผู้ชายไปแล้วอันนี้ของเขาผู้หญิงนะครับ ของเขาผู้หญิงก็คือ her นะครับ ตัวอย่างประโยคอย่างเช่น Her cat is small. Her cat is small นะครับ แปลว่าเขาเรียกว่าแมวของเขานะของเขาผู้หญิงคนนี้นะเล็กตัวเล็ก แมวของเขาตัวเล็กนะครับ โอเคเนาะคำต่อไปนะครับ น่าจะเป็นคำสุดท้ายเลยนะครับคำว่า its its I t s its นะครับ แปลว่าของมัน ของมันนะครับ ไม่ใช่ของมันแบบขนมนะครับ ของมันไม่ใช่มันหมูนะครับ ของมันแปลว่าแสดงความเป็นเจ้าของ อย่างเช่นคำว่า its bone is Hardy Its bone is hardy นะครับแปลว่า กระดูกของมันแข็งแกร่งนะครับ Its bone is hardy แปลว่ากระดูกของมันแข็งแกร่งนะครับ สำหรับคำศัพท์นะครับคำ possessive adjective ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ หลังจากเรียนไปแล้วนะครับนักเรียนนะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมในรูปของ exercise นะครับ exercise ก็คือแบบฝึกหัดนะครับ เราจะมาดูกันว่าเด็กๆจะเข้าใจที่ Teacher Duck สอนไปหรือเปล่านะครับ ในวันนี้นะครับ แบบฝึกหัดของครูมีแบบฝึกหัดที่ 1.1 นะครับ และก็แบบฝึกหัดและที่ 1.2 นะครับ แบบฝึกหัดแบบที่ 1 นะครับ ก็คือ translate into Thai translate into Thai นะครับ ก็คือแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ฝึกแปลเป็นภาษาไทยนะครับ อย่างเช่นคำแรกเลยนะครับ ตัวอย่างที่ 0 my bag my bag มีรูปภาพให้ด้วยนะครับ my bag ก็แปลว่าอะไร my ก็คือของฉันนะครับ bag ก็คือของ bag ก็คืออะไร กระเป๋านะครับ รวมเป็นกระเป๋าของฉันนะครับ เผื่อนักเรียนยังไม่เข้าใจเอาสักอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือ my dad my dad นะครับ my dad ก็คือพ่อนะครับ my dad ก็คือพ่อหรือว่าบิดานั่นเองนะครับ my คือใคร my ก็คือของฉันนะครับ dad ก็คือพ่อรวมกันเป็นพ่อของฉันนะครับ พ่อของฉัน my dad เป็นพ่อของฉันเขียนลงไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราออกจาก my กันดีกว่า เรามาที่ คำที่ 8 นะครับคำที่ 8 นะครับคำว่า their นะครับ their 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 นะครับแปล their house their house นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่า their แปลว่าอะไร their แปลว่าของพวกเขานะครับ their แปลว่าของพวกเขานะครับ บวกกับ house house แปลว่าบ้านนะครับ house แปลว่าบ้านรวมกันเป็น their house แปลว่า บ้านของเขา บ้านของพวกเขานั่นเองนะครับ บ้านของพวกเขา นะบ้านของพวกเขาแสดงว่าเยอะไหมพวกแสดงว่าเยอะ2คนขึ้นไปเนาะมาแบบฝึกหัดที่ 1.2 กันนะครับ 1.2 Translate to English Translate into English นะครับแปลว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษเมื่อกี้นะครับแปลเป็นภาษาไทยเราลองมาแปลเป็นภาษาอังกฤษกันเลยดีกว่านะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่0นั่นเองนะครับสัตว์เลี้ยงของฉันสัตว์เลี้ยงของฉันก็แปลเป็นเลยสัตว์เลี้ยงคือ pet P E T pet สัตว์เลี้ยงนะครับของฉันก็คือ my นั่นเองเอา my ขึ้นต้นนะครับเอา my ขึ้นมาข้างหน้านะครับแล้วตามด้วย pet เป็น my pet my pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงของฉันนั่นเองนะครับ มาอีกสักหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างที่1นะครับ อย่างเช่นคำว่าร่างกายของฉันร่างกายของฉันร่างกายก็คือ body body เนี่ย body ก็คือทั้งหมดเลยของร่างกายอ่านว่า body body ก็คือ B O D Y body ร่างกายของฉันของฉันครูสอนไปแล้วของฉันก็คือ my นะครับเอา my ขึ้นมาข้างหน้านะครับ my ตามด้วย body ก็กลายเป็น my body ร่างกายของฉันโอเคนะครับ นักเรียนพอจะทำได้เนาะ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะครับตัวอย่างต่อไปในแบบฝึกหัดที่ 1.2 นะครับ exercise ที่ 1.2 1.2 นะครับ คำสั่งก็คือ translate into English translate into English ก็คือแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวอย่างที่ข้อที่ 10 เรามาดูเลยนะครับเขาบอกว่าหุ่นยนต์หุ่นยนต์ของ ผู้ชายหุ่นยนต์ของเขาผู้ชายหุ่นยนต์ก็คือ robot นะครับ robot R O B O T robot robot นะครับส่วนของเขาผู้ชายก็คือ อะไรเอ่ย คือ his his นะครับ H I S เอา ความแสดงเป็นเจ้าของหรือ possessive adjective ขึ้นมาข้างหน้า เอา possessive adjective ขึ้นมาข้างหน้านะครับแล้วก็ตามด้วยคำนามนะครับตามด้วยคำนามเนาะ ที่คุณครูกำหนดให้อย่างเช่นหุ่นยนต์เป็นคำนามนะครับเป็นสิ่งของเนาะ หุ่นยนต์ก็คือ robot ของเขาผู้ชายก็คือ his นะครับก็รวมเป็นเอา his ขึ้นมา his robot his robot หุ่นยนต์ของเขาหรือว่าหุ่นยนต์ของเขาผู้ชายนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ตัวอย่างคร่าวๆ หลังจากนี้นะครับคุณครูจะทิ้งใบงานไว้ในกลุ่มนะครับ ให้นักเรียนนะครับในกลุ่มที่เราติดต่อสื่อสารกันตลอดนะครับ ก็คือกลุ่มภาษาอังกฤษป.6 นะครับสำหรับนะครับคนที่สนใจสามารถนะครับ inbox หรือว่าเข้าไปพิมพ์ชื่อเพจนะครับใน Facebook ก็คือครูภาษาอังกฤษชุมชนเพื่อการเรียนรู้ขีด PLC นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้นะครับตรงนี้นะครับ หรือว่าจะทักเขียนในคอมเมนต์ไว้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับว่าต้องการใบงานนะครับ หรือว่าต้องการสื่อต่างๆเขียนไว้เลยนะครับใครต้องการนะครับ พร้อมที่จะแบ่งปันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูขอเป็นกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนทุกคนนะครับ ใครไม่เข้าใจสามารถ inbox ครูมาส่วนตัวได้นะครับ ครูพร้อมที่จะตอบเสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ครูขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ วันนี้ขอกล่าวคำว่า goodbye.